สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เช็คพลังงานหน้าไพ่ ดูซิว่าค่ำคืนนี้วันนี้มีพลังงานของใครอยากจะสื่อสารมาถึงคุณไหมนะคะ ถ้าดูแล้วไม่ใช่ไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะ ดูซิว่าพลังงานวันนี้มีพลังงานของใครคิดถึงคุณไหม มีไพ่อยากจะสื่อสารอะไรเกี่ยวกับตัวคุณแล้วแต่เลยนะคะขอพลังงานครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณตอนนี้เป็นยังไง ไพ่อยากจะสื่อสารอะไร พลังงานของพวกคุณตอนนี้โอ้โห มาดมั่น มั่นใจในตัวเองมากๆ เป็นคนที่มีสติปัญญา เป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี แต่งตัวเก่งค่ะ ฉลาดแล้วพราวในตัวเองมากๆ เห็นถึงความ perfect ในตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่ตอนนี้คนเก่าๆนะ มองมาที่คุณนะ ตอนนี้นะ เห็นได้เลยถึงความสมบูรณ์แบบในตัวคุณ ฉลาด แต่งตัวเก่ง ดูดีมากๆ ตอนนี้ พลังงานนะคะ คุณน่าที่จะเป็นคนที่รู้สึกว่า ถ้ากับคนเก่าๆนะ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอะไรที่น่าเบื่อ ตอนนี้คุณไม่น่าที่จะคุยกับเขาละ พลังงานนะ รู้สึกว่า ได้แต่คิดถึง แต่จะให้คุยก็คงไม่อยากจะคุย เพราะรู้สึกว่าน่ารำคาญ คุณรู้สึกว่าพลังงานหน้าไพ่อะ จริงๆแล้วเชื่อว่านะคะ ตัวของคุณเองก็อยากจะเคลียร์นั่นแหละ อะไรที่มันยังค้างคาใจกัน เชื่อว่าคุณก็อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์กับคนเก่าๆของคุณ ไม่ใช่ไม่อยากพูดไม่อยากคุยแหละ หรอก แต่ว่าตัวคุณเองตอนนี้บางพลังงานนะ มีการปิดกั้นกัน มีระยะห่างกันไปแล้ว มีอะไรที่จะต้องตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ต้องยอมรับนะว่า พลังงานเชื่อว่ามันก็ยังมีความต้องการกันอยู่แหละ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะดูน่าเบื่อยังไงก็ตาม พลังงานของคุณดู เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นคนรู้สึกว่าจะไม่ยอมอะไรที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณน่าที่จะให้อภัยมาแล้ว แต่มันเป็นความรักที่ไม่ตัดสินใจ เป็นความรักที่ต้องรอคอย เป็นความรักที่ ฝั่งหนึ่งไม่พยายามอะไรกับคุณ เท่าไหร่ คือเอาง่ายๆอ่ะ มีอีโก้ในตัวเอง มองแต่ตัวเอง คุณก็รู้สึกว่า เอ้า คุณก็ไม่ได้ด้อยอ่ะ ตัวคุณเองก็มีศักดิ์ศรีในตัวเองมากพอ คุณก็ไม่ได้แคร์ เพราะอะไรที่คุณเบื่อหน่าย ที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณรำคาญใจ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้แคร์นะ พลังงานหน้าไพ่ เห็นได้เลยว่าตอนนี้คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เหมือนตัวคุณเลือกที่จะ อะไรที่ไม่ใช่คุณก็ตัดทิ้งไป คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่คำไหนคำนั้น พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าหวงความเป็นโสดด้วยตัวคุณ แต่ก็เปิดโอกาสให้อยากเริ่มต้นใหม่นะกับชีวิต แต่จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆหรอก แต่ผู้อ่านสัมผัสได้เลยว่าคนเก่าๆของคุณหวงคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ อะไรที่ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้เคลียร์ ผู้อ่านเห็นถึงความที่เขาอยากจะมาเคลียร์นะคะ มีคนอยากจะมาเคลียร์ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณบล็อกเขา ไม่ได้เปิดใจพูดคุยกับเขา เขารู้สึกว่าตัวคุณเองตอนนี้ดูแลตัวเองดีมาก เขารู้สึกว่า เหมือนคุณน่ะไปโฟกัสที่ชีวิตตัวคุณเอง ชีวิตพยายามที่จะไปข้างหน้า โดยที่ไม่ได้หันมามองที่เขา พลังงานหน้าไพ่ตอนนี้คุณทรงเสน่ห์ในสายตาคนเก่าๆของคุณมากๆนะคะ มีคนอยากมาหาคุณนะ คนที่คุณปิดใจกับเขา คนที่คุณไม่พูดไม่คุย ตอนนี้เขารู้สึกว่า อารมณ์ของคุณตอนนี้เป็นยังไงเขาอ่านเกมคุณไม่ออก เขาเดาทางคุณไม่ออก นะคะ รู้แต่ว่าตอนนี้คุณดูทรงเสน่ห์มากๆ มีคนอยากเดินทางมาหาคุณค่ะ มีคนหวงคุณด้วยตอนนี้นะ มีคนอยากพูดคุยกับคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ มีเป็นพลังงานที่สัมผัสได้ว่า พอช่วงวันเวลาผ่านไปมันทำให้เขาได้เข้าใจว่าเอาจริงๆแล้วคนคนนี้ ยังต้องการคุณ ถึงแม้ว่าจะนิ่งกันไป เขาก็ยังอยากจะพูดคุยอยากหาข้อตกลงตอนนี้ ถ้าเขานิ่งเขารู้สึกว่าใจเขาไม่อยากจะนิ่งแล้วนะ เป็นฟีลอารมณ์ที่อยากจะพุ่งมาหาคุณแล้วนะ เพราะรู้สึกว่ายิ่งปล่อยคุณไป รู้สึกว่าทุกอย่างมันจะจบไปเลยอะ รู้สึกว่ามันจะจบไปโดยที่คุณไม่ได้คิดที่จะมาเริ่มต้นใหม่อะไรกับเขาแล้ว ชีวิตของคุณมันอยู่ในจุดที่มันดี ชีวิตของคุณมันอยู่ ในจุดที่มีตัวเลือกทางเลือก ด้วยบุคลิกภาพคุณด้วยหน้าตา ของคุณตอนนี้รู้สึกว่ามันดูดีจนเขารู้สึกว่าเขาหวงแหน ถ้าปล่อยไปเนี่ยคุณจบกับเขาแน่นอนเลย จบแบบถาวรเลย ชีวิตของคุณเหมือนมันไปข้างหน้าแล้วอะ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาใจเย็นกับคุณมากไป ความใจเย็นของเขานี่แหละ การรอเวลาของเขานี่แหละทำให้ทุกอย่างมันต้องพัง ด้วยความใจเย็นของเขา บางครั้งคิดช้าเกินไป พลังงานของคุณเป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไว เป็นคนที่แบบไม่เยินเย้อกับอะไร ความรัก รักก็คือรัก ถ้าไม่ใช่ก็คือตัดทิ้ง อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่คำไหนคำนั้น คือไม่อยากจะมานั่งเสียเวลา อะไรที่น่าเบื่อ น่ารำคาญ คุณเลือกที่จะปิดกั้นไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่จะมารอคอยเวลา แบบให้คุณต้องมานั่งรออะไรอะ มองว่าอารมณ์ของคุณไม่ใช่ฟีลที่จะมานั่งรอใครแล้ว รู้สึกว่าเสียอารมณ์ น่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความใจเย็นของเขานั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าพังแม่งทิ้งเลย ไม่ได้ก็ไม่เอา เสียเวลา อยู่ไปก็เจ็บ รอคอยไปก็เสียเวลาเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตของคุณมีความสุขดีกว่าไหม เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้กับตัวคนอื่น มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง กับเพื่อน กับคนใหม่ๆ คนรอบข้าง อะไรที่ไม่ใช่ ถ้าไม่ได้ตัดทิ้งจบ ไม่ได้ก็ไม่เอา ความรักไม่เห็นจะสนใจ พลังงานของคุณพร้อมที่จะ มีไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณต่อให้คนเก่าๆพยายามที่จะเข้าหาคุณ คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจแล้ว คุณรู้สึกว่าในเวลาที่คุณให้ความสำคัญ คนพวกนี้ก็ไม่ได้เห็นความสำคัญในตัวคุณในวันที่พวกคุณไม่เอากับเสนอหน้าอยากจะเข้ามายึกยึกยักยักมันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่ารำคาญ พวกคุณรู้สึกว่าต้องการความชัดเจน ต้องการความเคลียร์ ในเรื่องความรัก ถ้าจะมาลับๆล่อๆ ถ้าจะมาแบบยึกยึกยักยักกล้ากล้ากลัวๆถอยไป พวกคุณรู้สึกว่าคุณเสียเวลา ขอไปเริ่มต้นใหม่ ไปมีความรักที่มันสามารถเติมเต็มกันได้ เป็นความรักที่สามารถเป็นครอบครัวกันได้ ไม่งั้นคุณก็เอาความรักที่คุณมีให้กับคนในครอบครัว คนที่คุณรักดีกว่า คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะมาสนใจอะไร พวกที่แบบยึกยึกยักยักในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้สึกว่า คุณต้องการรักที่มันดีๆ เพราะคุณน่ะเป็นคนรัก พร้อมที่จะเป็นคนรักที่ดี เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็ต้องให้ใจคุณเหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่คุณตอนนี้เหนื่อย รู้สึกไม่อยากจะอะไรแล้วในเรื่องความรัก คุณอยากจะหลุดพ้น อยากจะนอน ตื่นสายๆ อยากจะพักร่าง รู้สึกว่าไม่อยากจะไปพยายามอะไรเพื่อใคร รู้สึกว่าคุณทำมามากแล้ว ถ้าไม่เห็นคุณค่า ไม่สนใจค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าขอมีความสุขเริ่มต้นใหม่ อยากไปไหนไป อยากทำอะไร ทำอยู่ในโลกของคุณ ความพอใจของคุณ คุณเหนื่อยมามาก คุณแบกรับความรู้สึก มามากแล้ว คุณเหนื่อยกับภาระหน้าที่ที่คุณต้องแบกรับหน้าที่การงานภาระในครอบครัวคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับคนอื่นมามาก คนรอบข้าง คนในครอบครัว คนรักก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณขอมีความสุขเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะไรที่ไม่ใช่ปล่อยเลยค่ะ คุณไม่ได้ไปยึดติดอะไรกับใครอีกต่อไป อะไรที่มันไม่ใช่คุณเลือกที่จะตัดทิ้ง คุณเหนื่อยกับคนอื่นมามาก ขอมีความสุขความสบายใจให้กับตัวเองดีกว่า พลังงานของคุณนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าต่อไปเนี้ยอะไรชีวิตที่ผ่านมา คุณได้ต่อสู้อะไรมาเยอะ กับคนรอบข้างก็เหมือนกัน คนในครอบครัวก็เหมือนกัน คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณพยายามที่จะมูฟไปข้างหน้าเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เป็นคนที่อดทนอดกลั้นกับอะไรหลายๆอย่างมามาก คุณผ่านอะไรมาเยอะจนคุณรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัวในชีวิต เห็นถึงความสำเร็จ การต่อสู้อะไรในชีวิตของคุณบอกได้เลยว่าคนรอบข้าง ถ้าจะมาคิด อะไรกับคุณบอกได้เลยว่ากินคุณไม่ลงเลยจริงๆ พลังงานหน้าไพ่เห็นถึงความสำเร็จในตัวคุณ ชัยชนะที่คุณได้รับ มีแต่คนชื่นชม เห็นไหมคะ ความตั้งใจของคุณ ความไม่ยอมแพ้ของคุณ ความเป็นนักสู้ของคุณ บอกได้เลยว่า คุณจะมีทางเลือกเข้ามาในเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณจะคิดวางแผนทำงานโปรเจกต์อะไรในชีวิต คุณจะมีชื่อเสียง เรื่องความรักมีแต่ตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกในวันที่คุณมีความสำเร็จในชีวิตในตัวคุณเอง คนเก่าๆก็อยากจะเข้ามา เรื่องการเงินเนี่ยค่ะ เข้ามาในชีวิตของคุณ ความมั่นคง ไม่ว่าคุณจะไปลงทุนอะไร คุณจะทำอะไร รู้สึกว่าในเรื่องการเงินดูเข้าข้างคุณเหลือเกิน คนเก่าๆก็พยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ พยายามที่จะเข้ามาจริงจังกับคุณ แต่ว่าตัวของคุณเองตอนนี้เลือกที่จะรักตัวเอง รู้สึกว่าอยากจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ พยายามสมดุลชีวิตตัวเองได้เป็นอย่างดี ชีวิตของคุณตอนนี้ต้องการความถูกต้อง สมดุล balance ชีวิตของตัวเองได้อย่างสวยงาม ไม่ต้องการให้ใครมาเอาเปรียบแล้วค่ะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณตอนนี้ ตั้งใจ ที่จะ สร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง ไม่ต้องการให้ใครมาเอาเปรียบอีกต่อไป ไม่ต้องการเอาเปรียบใครด้วย คุณต้องการให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ความสำเร็จ ความมั่นคงเกิดขึ้นที่ตัวคุณ ความรักถ้าจะเข้ามาต้องแต่งงานจดทะเบียน หรือใช้ชีวิตด้วยกันแบบเป็นครอบครัว เป็นจริงเป็นจัง เป็นความมั่นคง ถ้าเข้ามา ลับๆล่อๆถ้าเข้ามาไม่มีความชัดเจนอะไรในชีวิตคุณ คุณไม่เอา บอกได้เลยคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ พร้อมที่จะแต่งงานกับคุณเลยนะคะ จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เห็นได้เลยว่าตอนนี้ คุณนิ่งสง่างามอยู่ในพื้นที่ของคุณ คนที่จะเข้ามาก็คือเนื้อคู่ของคุณก่อนหน้านั้น เห็นไหมคะ คือเงินความมั่นคง คนที่จะเข้ามาเกื้อหนุนคุณคือคนต้องมีคนคนนั้นจะต้องมีความมั่นคงในเรื่องการเงิน มีความสุขุม ในอารมณ์ในการใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่ มีหน้าที่การงานที่ดี เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณตอนนี้ดูสง่างามมาก การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณนะคะ อะไรที่เป็นปัญหาในชีวิตบอกได้เลยว่า คนที่พลาดจากคุณไปเสียดายคุณมากๆ อยากกลับมาพยายามเพื่อคุณ ตอนนี้ถ้าคุณนิ่งใส่ใครไปนะคะ บอกได้เลยว่ามีคนเสียดายคุณ ในวันที่ตอนนี้เห็นชีวิตของคุณมีความสำเร็จ ทุกอย่างในชีวิตของคุณกว่าจะมีวันนี้ได้คุณต้องต่อสู้อะไรมา ตอนนี้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยเหตุและผล ความมั่นคงในชีวิต มีคนเสียดายคุณนะคะ ตอนนี้แต่ทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งเสียดายคุณอยู่เงียบๆ รู้สึกว่าคิดได้ก็ต่อเมื่อสายไป สายไปจริงๆค่ะ รู้สึกว่าเขาฉลาด ความฉลาดของคนคนนั้นน่ะ คิดได้ช้าเกินไป ใจเย็นเกินไปกับคุณ เพราะตัวของคุณน่ะเป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่มีพลังในตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นคนที่รักคุณ คนที่รอบกายของคุณตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่า ได้แต่แอบมองคุณ ชื่นชมในความสำเร็จการ ที่คุณชีวิตของคุณไปข้างหน้า โดยที่ไม่ได้หันกลับมามอง บอกได้เลยว่าตอนนี้คุณเมินเฉย ใครก็ตามที่มาสร้างปัญหา ใครก็ตามที่ทำให้พวกคุณต้องเสียใจต้องผิดหวังตอนนี้พวกคุณเมินเฉย พวกนี้เหมือนกับเป็นธาตุอากาศ พวกคุณจะไม่สนใจเลย ชีวิตคือไปข้างหน้าแล้ว รู้สึกว่าไม่มาให้ใจไม่ให้ราคากับคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวของพวกคุณ ไม่ว่าคนรอบข้าง เพื่อนคนที่คิดไม่ดีกับพวกคุณก็ตาม อารมณ์ของคุณตอนนี้เป็นคนที่มีสติปัญญา เป็นคนที่จัดการอารมณ์ความรู้สึกการใช้ชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดี สมดุล balance ชีวิตตัวเองได้อย่างสวยงาม มีเหตุและผล เป็นไม่ชอบเอาเปรียบใครอยู่แล้ว พวกคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่ดีคนหนึ่งมากๆ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่คิดไม่ดีบอกได้เลยว่า ต้องนั่งเช็ดน้ำตา เขาเรียกว่า เสียใจเลยค่ะตอนเนี้ย เพราะว่าพวกคุณไม่ได้จะสนใจ ไม่ได้จะให้ราคา คนรักก็เหมือนกัน เสียดายคุณค่ะ บอกได้เลยว่าเสียดาย ตอนนี้พวกเขาไม่ได้มีคุณค่าทางความรู้สึกอะไรกับคุณเลย ไม่ได้ให้ค่า ไม่ได้ให้ราคา พวกคุณดูวางตัวเมินเฉย ชีวิตของพวกคุณมันไปข้างหน้าได้อย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นการที่จะมาคิดอะไรเล่นๆ ใจเย็นๆ ให้พวกคุณต้องรอเสียใจค่ะ พวกคุณไม่ได้รอแล้ว พวกคุณไม่ได้สนใจแล้ว กับคนที่กล้ากลัวๆในเรื่องความรัก เพราะพวกคุณรู้สึกว่าพวกคุณเต็มที่ แต่พวกนี้ไม่คิดที่จะตั้งใจอะไร เพราะฉะนั้นเสียใจด้วยค่ะ เสียของที่ดีในชีวิตไปแล้ว อย่ามานั่งเสียใจทีหลัง เพราะพวกคุณไม่ได้แคร์ ขออยู่กับตัวเอง มองอยู่แบบ เป็นไงล่ะ เพราะว่าพวกคุณอะตอนเนี้ย ชีวิตของพวกคุณอะมันไปโฟกัสที่อนาคตตัวเอง การงานความสำเร็จความมั่นคง อย่ามาพยายามบอกว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ถ้าจะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมพวกคุณคงไม่เอา เพราะชีวิตของพวกคุณมันเปลี่ยนไปในทางที่ดี แล้วจะกลับไปงมหอยโข่งอะไรที่เดิม เชื่อว่าพวกคุณมีสติปัญญามากพอนะคะ ไม่ทราบว่าพลังงานวันนี้มีคนเสียดายพวกคุณมากๆ แต่ทำอะไรไม่ได้ เขารู้สึกว่าตอนนี้พวกเขาเหมือนธาตุอากาศในสายตาคุณ คุณดูเยือกเย็น ดูเลือดเย็นกับพวกเขาเหลือเกินนะคะ เห็นถึงความทรงพลังในตัวคุณมากๆ เห็นถึงความ ทุกอย่างในชีวิตของคุณตอนนี้ดูเป็นเหตุและผลมากๆเลยอะสุดยอดมากๆกับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ คุณทำให้คนกลุ่มหนึ่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าเลย ไม่ว่าคนเก่าๆของพวกคุณก็ตามนะ ที่ปล่อยให้พวกคุณหลุดมือไป ใจเย็น ไม่เลือกที่จะทำอะไรก่อนหน้านั้น วันนี้ต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าเพราะพลังงานของพวกคุณค่ะ